ภาพนิ่งกล้องนี้นะครับ กล้องนี้นะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างในเรื่องเราไม่มีคู่ใช่ไหมวิโทษที่คำถามแรก
โอ้ยก็จริงๆ คือถ้าดูใน trailer ครับมันจะมีความสับสนและเอ๊ะยังไงคนคู่คนนี้หรือเปล่านะคู่คนนี้คนนี้คนนี้มันจะมีความแบบว่าคาดเดาไม่ได้ในเรื่องนี้ใช่ครับก็ตอนแรกมีคนคิดว่าเอารถจิ้นกับคนนี้แน่ๆสักพักหนึ่งพอ trailer เต็มออกมาเอ้ย
ไม่ใช่
ไม่ใช่แล้วอ่ะทำไมมันมีคนนี้ด้วยวะแล้วก็มีคนนี้อีกมันเป็นยังไงกันแน่ต้องรอติดตามดูครับ
อยากให้ย้อนกลับไปตอนบรรยากาศตอนถ่ายคือถ่ายตอนประมาณ ตุลาใช่ไหม
น่าจะใช่ใช่ครับใช่
เป็นยังไงบ้างตอนนั้น
ก็รู้สึกว่ามันเป็นการถ่ายที่นานมากนะครับเพราะว่า มันจริงๆมันยากในเรื่องของการ continue ด้วยในเรื่องทั้ง character หน้าตาสีผมอะไรเงี้ยเหมือนตัวผมเองก็จะมีสีแบบทำสีนี้ใช่ไหมก็ต้องเลี้ยงผมแบบว่าสีนี้ไปตลอดทั้งเรื่องมันก็มีความยากในการถ่ายครับแล้วก็เรื่องระยะเวลาอีกที่ผมก็ติด LAZiCON ด้วยนะช่วงนั้นแล้วก็ อาจก็ทุกคนรู้อยู่ว่ามันพักไปช่วงหนึ่งเนาะใช่ครับก็นั่นแหละมันก็เลยเป็นอุปสรรคหลายๆอย่างแต่ว่ามันก็ผ่านพ้นมาได้ด้วยดีครับผม
พอต้องกลับมาถ่ายใหม่มันต้องเหมือนแบบว่าเตรียมตัวใหม่หรือว่าเคาะสนิมใหม่ต้องกลับไปดูตัวเองใหม่อะไร
ต้องบิวอารมณ์ยังไง
อ๋อ
อย่างงี้ไหม
ในส่วนเรื่องของ character จริงๆก่อนที่จะถ่ายทำอะครับเขาจะมีการ acting หรือว่าเวิร์กช็อปเพื่อที่จะให้ตัวละครผมเข้าใจตัวละครนั้นมากที่สุดจริงๆมันไม่ได้หายไปหรอกครับมันอยู่ในตัวผมนี่แหละ มันเรียกได้ว่าณ moment นั้นน่ะมันจะมีผู้กำกับอยู่แล้วในการที่จะบอกอีกทีนึงว่า ซีนนี้ ต้องการยังไงแต่จริงๆผมก็ทำการบ้านมาแล้วแหละแต่ว่าบางที มันก็ต้องณหน้างานนะครับบางที แบบเป็นเล่นอย่างนี้ดีนะมันดีกว่าดีแบบยังไงแบบเนี้ยครับประมาณนี้
แล้วสำหรับออฟโรดระหว่างการแสดงกับร้องเพลงเต้นแล้วว่าอันไหนมันเข้าทางกับเรา
อันไหนง่ายกว่ากัน
จริงๆ จริงๆ ถ้าพูดนะตอนนี้เลยนะครับออฟโรดว่าน่าจะเป็นเรื่องการแสดงมากกว่าเพราะว่าด้วยความที่ออฟโรดอะครับ train แบบว่าเวิร์กช็อปมาเยอะในส่วนของ part การแสดงแต่ว่าสำหรับการเต้นทุกคนที่ดูรายการ LAZiCON ก็น่าจะรู้อยู่ว่าแบบ ผมเพิ่งมาเริ่มนับหนึ่งในรายการเลยมันก็อาจจะระยะเวลามันสั้นแต่จริงๆแล้วนะครับก็อย่างที่ผมเคยให้สัมภาษณ์ไปผมอยากลองทำให้เต็มที่ก่อนอยากรู้ว่าศักยภาพของตัวเองไปได้ไกล มากน้อยแค่ไหนครับก็คงต้องเต็มที่ทั้งสองทางอยู่แล้วครับ
พอได้ลองแล้วอะค่ะเรารู้สึกว่าศักยภาพของเรามันแบบให้คะแนนตัวเองยังไงบ้างเลย
ก็รู้สึกตัวเองพัฒนาขึ้นครับ ก็ถ้าเราซ้อมเต้นทุกวันเราอยู่กับมันขึ้นทุกวันเราอยู่ในสังคมที่เพื่อนเขาร้องเก่งเต้นเก่ง มันก็ต้องพัฒนาตัวเองให้ตามทันเพื่อนอยู่แล้วครับก็รู้สึกว่า วันแรกจาก Fire วันนั้นที่กระโดดสังเกตง่ายๆเลยนะ กระโดดแค่ครั้งเดียวไม่พร้อมเพื่อนแต่ว่ามูเตลูกระโดด3รอบพร้อมเพื่อนแล้วนี่คือ เห็นถึงว่าพัฒนาขึ้นมาประมาณหนึ่งครับแล้วก็แต่ละ stage ด้วยระยะเวลาแล้วก็ ด้วยความกดดันหลายๆอย่างมันทำให้เราแข็งแกร่งขึ้นใช
แต่จริงเป็นเพราะว่าความพยายามไหมมันถึงทำให้เราแบบมาสำเร็จเป็นหนึ่งในห้าคนในวันนี้
่ ใช่ครับจริงๆมันเป็นในส่วนของความพยายามด้วยหลายๆอย่างจริงๆก็อย่างมันจะมี เขาเรียกอะไรอะ co-producer แบบที่เขาจัดทำขึ้นมาที่เขาเขียนจดหมายของรถณวันแรกที่เข้ามาใน A-Time อะครับก็จะเห็นได้ว่านั่นแหละคือ เป้าหมายในการที่จะทำให้ผมมีความพยายามเกิดขึ้น ใช่ครับก็ผมคิดว่า จริงๆผมอยากให้ทุกคนเห็นผมแบบเป็นไอคอนของความพยายามถ้าเห็นในถ้าใครที่ท้ออยู่นะครับก็ ผมคิดว่าถ้าใครที่แบบรู้สึกว่าตั้งเป้าหมายแล้วรู้สึกตัวเองทำไม่ได้อย่าคิดอย่างนั้นครับลองทำมันให้เต็มที่แล้วก็มีคนรอบข้าง support อยู่แล้วครับผมก็ถ้าวันไหนที่เหนื่อยหรือรู้สึกขาดกำลังใจก็มาเปิดดูรถได้หรือว่ากำลังใจจากคนรอบข้างที่คุณรักได้ครับผม
อ่ะแน่นอนกันนี้ใน part เป็นศิลปินบ้างค่ะเป็นยังไงบ้างกับการฝึกซ้อมที่เตรียมจะแบบปล่อยชื่อวงปล่อยเพลงแล้ว
อืม คือถ้าปล่อยคือจริงๆอยากจะบอกว่าการซ้อมคือเข้มข้นมากเพราะว่าเราเดบิวต์มาเป็นศิลปินเต็มตัวแล้วก็ใน part ของศิลปินเราก็คงต้องทำผลงานให้มันคุณภาพมันโอเคที่สุดดีที่สุดก็ รอติดตามดูครับทุกคนเต็มที่หมดเลยไม่ว่าจะเป็นออฟโรดไดมอนด์เจเลอร์เป็นต่อแล้วก็พี่ต้าห์อู๋เองก็ ทุกคนเต็มที่กับงานวงมากๆก็อยากให้รอติดตามกันนิดนึงนะครับ
อย่างชื่อวงเห็นว่าใกล้แล้วใช่ไหมคะจริงๆมันมีแล้วแหละใช่ไหม
อ๋อ จริงๆใช่ครับใช่มันมีแล้วแหละมันคิดไว้หมดแล้วแต่ว่าในส่วนของ part การทำงานนะครับมัน เราจะเปิดตัวออกมาแล้วก็อยากจะแบบให้เปิดตัวแบบโอเคเนาะแบบยิ่งใหญ่หน่อยก็รอนิดนึงนะครับผมครับผม
แล้วซิงเกิลนะคะมีแผนแล้วยังเอ่ย
อ๋อในส่วนของตรงนี้เองก็เดี๋ยวต้องรอติดตามอยู่เหมือนกันครับ
ก็คือยังเป็นความลับอยู่
ใช่ยังเป็นความลับอยู่ยังไม่ออกมาครับก็ได้ประมาณเท่านี้ครับ
แต่ก็รวมตัวกันบ่อยเนอะ
อะไรนะ
รวมตัวกันบ่อยนะห้าคนน่ะ
ใช่รวมตัวกันบ่อยมาก
อันนี้คือ ของห้องของออฟโรดหรือของต้าห์อู๋
อ๋อที่ไปอะครับก็จะเป็นบ้านครับบ้านของพี่ต้าห์อู๋แล้วก็พี่เจเลอร์เขาอยู่ใช่เขาอยู่ด้วยกันเขาอยู่ด้วยกันอยู่แล้วแล้วก็บ้านมันใหญ่มากก็เลยแบบว่าไปรวมตัวกันที่นั่น
ที่มีแมวอ่ะนะ อืม
แบบใช่ครับ
แต่เราก็ มี stream เกมมีง้องแง้งกันอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ยังไงมันเป็น moment อะไรยังไงคะ
จริงๆ stream เกมอ่ะจริงๆเอารถอะอยากทำมาสักพักแล้วแต่ว่าด้วยความที่แบบมันไม่มีเวลาเนาะก่อนหน้านี้ที่ตั้งแต่LAZiCON นะครับจนแบบพอเสร็จปุ๊บก็ยังไม่มีเวลาเพิ่งเอารถเพิ่งมาทำหลังเพื่อนเลยทั้งๆที่เด็ก LAZiCON คนอื่นทำหมดแล้วจริงๆเอารถอะเป็นเด็กคนหนึ่งที่ชอบเล่นเกมมากๆตั้งแต่เด็กแต่ว่า ตอนเด็กๆคืออาจจะแบบไม่ค่อยได้อยู่เขาเรียกอะไรอ่ะไม่ได้เล่นขนาดนั้นนะครับก็เลยโตมารู้สึกว่าเราพร้อมที่แบบว่า สามารถมีคอมได้แล้วนะแล้วก็แบบได้เล่นแล้วรู้สึกเริ่มโตขึ้น
เติมมะเติมมะเติมไหม
มีเงินเติมเกมแล้วนะอะไรอย่างงี้ปะ
ไม่ คือเอาจริงๆผมเล่นเกมมันไม่ผมไม่เติมเลยครับเติมน้อยมากแต่ว่าผมจะเล่นเป็นเกมเนื้อเรื่องมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ก็จะเป็นเกมแบบถ้าใครที่ดูเมื่อคืนเมื่อวานนะครับ
อ๋อ
อืม
ก็ มันเป็นเกมผีอะไรเงี้ยเราก็ชอบเล่นเกม
แต่เรา react แรงมากเลยนะ
โอ้ยพี่ อยู่ตรงนั้นอ่ะพี่บอกเลยว่าแล้วผมอยู่คนเดียวแล้วห้องมืดๆอ่ะแล้วมัน jump scare มาพี่แบบเราเหมือนเราดูหนังผีอะเนาะมันก็น่ากลัวมากเลยครับแต่ว่าจริงๆก็เมื่อวานอ่ะผมเล่นแล้วมันมีแบบปริศนาให้เราต้องแก้ก็มีแฟนคลับช่วยแบบเล่นกับเราด้วยเหมือนเราไม่ได้เล่นคนเดียวอ่ะเหมือนมีคนมาอยู่ข้างๆเราก็สนุกมากเลยครับเป็นการ stream เกมสนุกมันต่างจากไลฟ์ปกติครับ
แต่จริงนอกจาก stream เกมหลายๆคนก็ไปโฟกัสอีกจุด
อ่า
แบบกล้ามของเราอะไรอย่างเงี้ยออฟโรด
<laughs> เอาจริงๆคือผมอ่ะก็ใครที่เห็นผมมาตลอดจะเห็นแบบว่าผมเป็นครูพละบ้างนี่พี่ต้าห์อู๋ก็แซวแล้วแบบ
เออ
ตั้งแต่ยายน้องแล้วเอาคำมาปล่อยไอ้เคอีก
อืม
แล้วก็เนี่ยครับครูพละใช่คือจริงๆเอารถเป็นคนชอบเล่นกีฬาอยู่แล้วก็จะทำให้เอารถแบบมีเสื้อบอลเยอะมากเสื้อกีฬาเยอะมากครับแล้วเวลารถนอนอ่ะรถก็จะแบบชอบใส่เสื้อสบายๆเสื้อแบบ ที่มันไม่ใช่เสื้อยืดอะเนาะแบบเป็นเสื้อผ้าอีกแบบนึง ใช่มันสบายดีแต่เมื่อคืนอะ
มันร้อนนะมันร้อน
มันร้อนใช่เราเล่นเกมผีมันตื่นเต้นไง
อ่าเหงื่อแล้วเหงื่อออก
มันตื่นเต้นแล้วแบบว่า
ไม่มีแอร์เหรอ
มีโอ้โหพี่ผมเปิดเมื่อคืนอ่ะผมเปิดทั้งแอร์เปิดทั้งพัดลมอ่ะ
อ่ายังร้อนอยู่
ผมยัง เหงื่อออกมืออ่ะพี่
เออ
มันร้อนจริงนะถ้าสังเกตจาก reaction ผมอ่ะ
คิดไหมคะว่าแฟนๆจะแบบว่าไม่ได้โฟกัสเกมเนาะ
อ๋อครับ ก็มีหลุดด้วยนะแบบว่าเหมือน
อะไรหลุด
ไม่ใช่
อ๋อเอาว่ายืนเฉยๆสิลูก
ไม่ใช่ คือผมอ่ะ ลืมตัวไปว่าผมมาถอดแจ็คเก็ตออกไปแล้ว
อ่า
แล้วแบบผมก็เอาแขนขึ้นมาอ้าวลืม
เออ
ก็มีคนแบบไปลงในทวิตว่าเป็นร่างจอยกับยายน้องในเวลาเดียวกัน
เออ
ใช่
หลายคนก็เลยอยากให้พี่ออฟโรดร้อนบ่อย
อ๋อ ก็ในซีรีส์ไงครับก็ใครอยากเห็นเอารถร้อนบ่อยๆไปดูในซีรีส์เลยแบบโอ้โหบอกเลยว่าอากาศมันร้อนเนาะใช่
เออ
ๆเออ
ก็ต้องถอดเสื้อครับใช่
อ่ะอีกเรื่องหนึ่งวันเกิดที่ผ่านมาแฟนคลับทำเซอร์ไพรส์เนาะเป็นยังไงบ้างเอ่ย
โอ้ใช่ คือเรียกได้ว่าวันเกิดของรถปีนี้เป็นปีที่แตกต่างจากทุกปีมากๆเลยแบบมากๆจริงๆรถไม่คิดว่าตัวเองจะได้แบบว่ามีภาพขึ้นวันเกิดที่จอมอนิเตอร์ที่ห้างดังแบบหลายๆที่อ่ะแล้วรถได้ไปแล้วมีแฟนคลับแบบคอย support ยืนอยู่แบบ มาร่วมงานกันเยอะมากแล้วรู้สึกดีใจมากๆจริงๆที่แบบว่า มันเป็นอีกก้าวหนึ่งก้าวเล็กๆที่แบบทำเห็นได้ว่าแบบคนรักเรามากแล้วก็ support เราแล้วทำให้แบบวันธรรมดาธรรมดาวันหนึ่งกลายเป็นวันพิเศษได้ครับ
เริ่มชินแล้วนะคะกับการขึ้นเทรนด์ทวิตเกือบทุกครั้งเลยที่มีภารกิจหรือว่าทำกิจกรรมอะไรก็ตาม
ขออีกรอบนะ
ชินหรือยังเวลาทำอะไรขึ้นเทรน
ชินหรือยังขึ้นเทรนด์ทวิตตลอดเลย
อ๋ อจริงๆมัน เอาง่ายๆเราทำในสิ่งที่เรารักดีกว่าสุดท้ายแล้วนั่นแหละมันคือสิ่งที่ผลตอบรับมาจากผู้ชมทุกคนเองว่าแบบจะ support เราขนาดไหนใช่ครับ ก็ ถามว่ามันชินไหมอารมณ์ไม่ได้ชินหรอกแต่รู้สึกว่ามีความสุข ที่จริงๆเมื่อวานอะครับที่อร stream แล้วจะไม่ได้คาดหวังว่าจะต้องติดเทรนด์เพราะว่าปกติก่อนจะมา stream เราจะแจ้งล่วงหน้าแต่เมื่อวานเหมือนแบบว่าอรทำงานเหนื่อยแล้วรู้สึกแบบอยากผ่อนคลายก็เลยชวนทุกคนมาจอยด้วยกัน ก็ติดก็รู้สึกใช่ติดเทรนด์ทวิตรู้สึกดีใจมากๆเลยครับที่แบบว่าทุกคนมา react กับเราเยอะขนาดนี้สนุกมากเลยครับ
เห็นว่าจะมีโปรเจกต์คู่กับพี่ต้าห์อู๋ด้วย
ก็ spoil นิดนึงครับก็ใกล้วันอะไรแล้ววะใกล้วันอะไรแล้วนะ
วาเลนไทน์
อ๋อ
ใช่
ใช่ครับใกล้วันอะไรแล้วก็นั่นแหละครับก็ใกล้ๆแล้วครับก็รอดูนะครับว่าจะมีผลงานอะไรออกมากับออฟโรดต้าห์อู๋นะครับผม
แต่เห็นว่าก็จะมีนอกจากวันวาเลนไทน์ก็จะมีหลังจากนั้นไปหลังจาก
ใช่ครับ
LAZiCON ก็จะมีโปรเจกต์คู่กันอีก
ก็รอดูครับว่าจะเป็นโปรเจกต์อะไรจริงๆก็มีคิดกันไว้ว่าจะอยากทำอะไรหลายๆอย่างเหมือน YouTube เองอย่างนี้อะไรอย่างนี้ก็จะเห็นไปแล้วว่าเราไปถ่ายอะไรกันที่เกษตรงานเกษตรแฟร์เนาะ ก็รอกันนิดนึงนะครับช่วงนี้ก็อาจจะ ช้าหน่อยเพราะว่าเราทำหลายอย่างมากแต่ว่าจริงๆก็อยากจะ service แฟนทุกคนอยากส่งคอนเทนต์ดีๆให้กับทุกๆคนดูครับ
พี่ถามหน่อยการที่ไปใช้ชีวิตอยู่ในบ้านเดียวกันมันรู้สึกยังไงบ้างมันได้เห็นอะไรกันมากขึ้นไหมหรือว่ามันอะไรอย่างเงี้ยหมายถึงนิสัยอะไรอย่างเงี้ย
บ้านเดียวกันหมายถึงอ๋อผมไม่ได้อยู่
หมายถึงว่าไปเวลาไปอยู่คุกคีรวมกันเป็นหมู่คณะอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อ มันทำให้เราจริงๆด้วยระยะเวลาจริงๆเราอยู่ในรายการก็เหมือนบ้านหลังหนึ่งเลยครับเพราะว่าเราใช้เวลาทั้งวันน่ะตั้งแต่ 8 โมงเช้ายัน 5 ทุ่มเที่ยงคืนบางทีก็เกินเวลาด้วยซ้ำอยู่ด้วยกันติดประมาณ5 เดือนอ่ะพี่มันก็สนิทกันมากระดับหนึ่งจนพอเราเดบิวต์มาเป็น5 คนสุดท้ายอ่ะ กลายเป็นว่าเราสนิทกันมากกว่าเดิมเรามีอะไรเราก็คุยกันมีอะไรก็ปรับกันเพราะสุดท้ายมันไม่ใช่แค่คนคนเดียวแล้วครับ
ไม่โลน
มันคือทุกๆคนรวมกันเป็นหนึ่งใช่มันคือทุกๆคนรวมกันเป็นหนึ่งเดียว ครับผม
โอเคเอาฝากผลงานลูก
ครับก็ฝากผลงานครับสุดท้ายนี้ก็ใน part ของศิลปินก่อนครับก็วง ตอรจมปด
ไม่ยอมหลุด
ครับก็ใกล้ๆนี้แล้วนะครับก็กำลังจะเปิดชื่อออกมาแล้วแล้วก็กำลังจะมีผลงานออกมาเร็วๆนี้แล้วรอติดตามนะครับตอนนี้ก็อยู่ในส่วน part ของการ train อยู่นะครับ อดใจรอนิดนึงนะครับอย่าเพิ่งหายไปไหนนะแล้วก็สำหรับ part ของนักแสดงนะครับก็กำลังจะมีซีรีส์เร็วๆนี้นะครับวันแรกที่วันที่18 กุมภาพันธ์นี้นะครับทางช่องวัน31เวลา 5 ทุ่มตรงนะครับผมก็ไปดูกันได้นะครับสำหรับใครที่ดูไม่ทันย้อนหลังก็ตามไปดูได้ที่ AIS Play ครับผม ครับฝากติดตามด้วยนะครับเป็นซีรีส์เรื่องแรกของออฟโรดเลยนะก็
พี่หนุ่มเสร็จยังพี่หนุ่ม
ถ้ายังไงก็ support เราด้วยนะครับขอบคุณครับ ครับ